มา ต้องไล่อันดับคืนให้ได้นะครับ ตอนนี้โยซิดะ มาเป็นอันดับสาม นี่คู่นี้ เขาเริ่มไฟกันแล้วนะครับ มิสเตอร์ปิ้นกับมิสเตอร์เบียร์ มาแล้วนะครับมิสเตอร์เพียว เดอะอาร์ต โดนสามสิงเรียบร้อยครับ พร้อมช้อน ช้อนติดนะครับมิสเตอร์เบียร์ไม่ปล่อยให้ มิสเตอร์ ปิ้นเข้าเลย จังหวะสวยครับเมื่อกี้ มิสเตอร์อาร์มนะครับย่นระยะเข้ามาอีก มิสเตอร์อาร์มต้องไล่ให้ทันมิสเตอร์อาร์ตนะครับตอนนี้โยชิ เข้าใกล้มิสเตอร์ อาร์มน้อยอีกรอบ นะครับ มิสเตอร์อาร์ตมาอยู่ทางนี้ อ่ะ ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เหลืออีกหนึ่งรอบนะครับ เตโยซิดะ อาร์มน้อยเสียจังหวะอีกแล้ว นะครับ ยุตินะครับสำหรับรุ่นป หก ครับนี่ ไอ้นี่ยังไม่หยุดครับ เป็นปีเลสนะครับตอนนี้ <coughs> เตโยชิหาลายนอกแตงครับ ร้อยนะครับผม